สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับเกม SD Gundam G Generation Eternal นะ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครนักบินนะครับ ที่บอกไปว่าจะรีวิวต่อจากตัว Gundam นะครับ Gundam EX ก็ตัวละครนี้ Amuro Ray นะครับ เป็นร่าง UR แล้วก็เป็นแท้งนะครับ ซึ่งในเกมนี้ที่จริงก็ต้องบอกว่าในซีรีส์ด้วยละมั้ง เหมือนแกจะไปโผล่ๆอยู่ในหลายหลายภาคมาก มันก็เลยกลายเป็นว่ามีหลายหุ่นหลายตัวที่แกได้ขับ แล้วก็แต่ละตัวมันก็จะเหมือนกับจะมีโรที่แตกต่างกันนะครับ แต่ตัวละครนี้จะเป็นเอามาเป็นตัวแท้งก่อนนะฮะก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะ skill นะครับ skill แรกลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ก็ skill ที่สองทำให้การเคลื่อนที่นะครับ หรือการ การเดินน่ะการเดินครั้งถัดไปเนี่ยเพิ่มระยะเดินขึ้นหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับทำให้การต่อสู้ครั้งถัดไปเนี่ยค่าอัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะไม่โดนตีนะครับ จะไม่โดนตีในการต่อสู้ครั้งถัดไป ซึ่ง skill หนึ่งและสามเนี่ยไอ้ skill ที่ใช้เนี่ยหนึ่งและสามเนี่ยผมได้ลองใช้ด้วยนะครับ แล้วก็มีผลอย่างมากในการเอาไปลงด่านบอสที่บอสมันตีแรงแบบวัวตายควายล้มอย่างเช่นโหมด Expert นะครับ ใครที่เล่นโหมด Expert มาน่าจะรู้ว่าความโหดร้ายความระยำของโหมดนี้คืออะไรนะ คือถ้าไม่ใช้ skill ในการรับ damage แทบจะเรียกได้ว่าเกือบเกือบจะ one hit kill นะครับ จะมีอยู่อาจจะมีเงื่อนไขบางอย่าง เช่นแบบตัวละครนี้ถ้าเกิดเอานักบินนี้ไปขี่หุ่นประเภทนี้แล้วโดน damage ลดลงอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ต้องกดใช้ skill เลยนะครับ อันนั้นก็อาจจะรอดตายได้จาก one hit นะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มักจะต้องหยิบ skill พวกนี้มาใช้งาน เพื่อจะได้เอามาแทงให้กับตัว ดี พี เอส ในทีมได้ แล้วก็ทำ damage ให้ได้มากพอก่อนที่แทงเราเองอะแทงฝั่งเราจะตายนะครับ ดี พี เอส ต้องฆ่าบอสให้ได้ก่อนนะ skill ซึ่งตัวละครนี้มีมาทั้งสอง skill เลยก็คือลด damage ได้ แล้วก็หลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่หลบหลีกเนี่ยมันใช้ เอส พี ค่อนข้างจะสูง อันนี้ก็ต้องชั่งใจกันดูนะครับ อย่างมากส่วนมากนะครับ ในการต่อสู้ในเกมเกมหนึ่งที่ลงเนี่ย ไอ้ skill หลบหลีกจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละนะ ต่อมามาดูที่สกิลติดตัวนะครับ สกิลติดตัวแรกทำให้เพิ่มจำนวนที่จะรับ damage แทนเพื่อนได้หนึ่งครั้งนะครับ จากเดิมมันจะมี support defense เนี่ยจะได้แค่ครั้งเดียวก็จะเพิ่มเป็นสองครั้งนะ แล้วก็ถ้าเกิด <coughs> ถ้าเกิดใช้งานกับหุ่นยนต์ประเภทแท้งนะครับ ที่เป็น durability type เนี่ย จะทำให้โดน damage เอ่อไม่ใช่โดน damage ได้ได้ buff นะครับ ค่า defense เพิ่มขึ้นเมื่อไปรับ damage แทนเพื่อนนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก็สกิลติดตัวที่สองนะครับ เพิ่ม stat นะ stat ของ Awaken แล้วก็ Reaction ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Awaken ก็คือทำให้อ่าพวกสกิลประเภท Awaken เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ส่วน stat Reaction เนี่ยทำให้ค่าหลบหลีกของตัวหุ่นเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไงนะ เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไง คือมันต้องเป็นผลรวมระหว่างค่า reaction ของนักบินกับค่า mobility ของหุ่นนั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคำนวณออกมายังไงนะ รู้แค่ว่ามีผลทั้งสองค่านี้นะครับทำให้อัตราหลบหลีกสูงขึ้นนะ ต่อมานะครับสกิลสุดท้ายนะทำให้ค่า defense เพิ่มขึ้นเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้งานเอ่อเมื่อรับ damage แทนเพื่อนนะครับ เพิ่มเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่สนด้วยว่าหุ่นนี้จะเป็นประเภทอะไร หรือว่าจะอยู่ซีรีส์ไหนอยู่ tag ไหนนะครับ แค่เอาตัวละครนี้ไปขี่ ก็เปิดใช้งานสกิลนี้ได้แล้วนะ ก็ในส่วนที่ สอง ของสกิลนี้นะครับ จะต้องใช้งานกับหุ่นที่อยู่ tag U F S F U C นะครับ ผมไม่รู้มันย่อมาจากอะไรนะ อ่านยากเหลือเกิน ก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Gundam EX แน่นอนนะครับ ซึ่งมีหลายตัวอยู่นะเนี่ย มีผลทำให้นะครับ ได้รับ damage จากศัตรูเนี่ย damage ที่จะได้รับได้รับลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูแรงขึ้นด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับใช้ได้ทั้งรุกและรับเลยนะสำหรับแท็กไอ้สกิลติดตัวนี้นะครับ โดยรวมก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าใครที่เล่นด่าน Expert มาจะรู้ว่าความสำคัญของสกิลลด damage กับสกิลหลบหลีกเนี่ยสูงขนาดไหนนะใครที่มีนักได้นักบินนี้มาใช้ก็ถือว่าผมว่าโชคดีไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะมีได้ใช้อีกอะ่ะคือไม่ได้จำเป็นต้องใช้กับตัว Gundam EX ด้วยนะ ไปใช้กับ Gundam ตัวอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะเราต้องการแค่เอามาแทงให้เพื่อนโดยที่ตัวหุ่นเนี่ยไม่ตายนะอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ